สวัสดีครับพี่นิพิฏฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณวาดครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
แหมเราคงต้องพูดถึงสีต่างๆของพรรคต่างๆเอาพรรคแดงก่อนเพิ่งชนะที่เชียงรายแล้วก็สามสาวในบ้านชินวัตรไปเยี่ยมคุณทักษิณพี่นิพิฏฐ์พูดถึงแดงสั้นๆพี่นิพิฏฐ์มองเห็นอะไรพรรคเพื่อไทยครับ
คือในระบบเขตนะครับในพื้นที่ภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่แถวนั้นเราต้องยอมรับว่ายังไงก็เป็นพื้นที่ของเขาอะนะครับ
อือฮึ
เป็นพื้นที่ของเขาส่วนใครจะบอกว่าคะแนนนิยมลดลงมันก็อาจจริงแต่นั่นมันหมายถึงคะแนนของระบบบัญชีรายชื่อหรือระบบพรรคนะครับแต่ว่าระบบเขตเนี่ยประชาชนเขาตัดความสัมพันธ์ระหว่างสสเขตที่มีการอุปถัมภ์มีบ้านใหญ่ที่ดูแลก็อยู่ไม่ได้ครับนี่การเมืองไทยมันก็เป็นอย่างนี้ครับครับ
อืมครับ ครับครับดังนั้นถือว่าไม่ได้พลิกอะไรสำหรับการสู้กันระหว่างแดงกับส้มในการเลือกตั้งซ่อมที่เชียงรายก็คาดถึงว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ผมใช่ครับใช่ครับ
หรือ ครับเอาละคุณทักษิณสั้นๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะไปส้มคุณทักษิณเป็นยังไงฮะตอนนี้ก็สงบสงบสบายใจดีคุณนิพิฏฐ์เป็นไงมั่งพูดถึงคุณพี่แมว
ก็ผมคิดว่าท่านก็คง ต้องทำใจนะครับต้องทำใจว่าการที่จะมีหน่วยงานราชการเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปช่วยเหลือท่านเนี่ย
อือฮึ ฮะ
มันคงไม่มีใครกล้าไปช่วยแบบเปิดหน้าอย่างนั้นอีกแล้วนะครับเมื่อท่านตัดสินใจงี้ท่านก็ต้องยอมรับผลที่จะเกิดมาคือท่านต้องอยู่ในเรือนจำนะครับแต่ว่าการปฏิบัติต่อท่านเนี่ยซึ่งผมก็เคยพูดว่ามันจะให้
อ่าครับ ครับ
ปฏิบัติต่อท่านอดีตนายกสองสมัยเหมือนกับผู้ต้องขังคดีปล้นฆ่าข่มขืน
ก็คงไม่ใช่ไม่ได้แหละอื
นะครับมันไม่ได้หรอกอันนี้ต้องเป็นวัฒนธรรมไทยก็ต้องดูแลท่านในระดับหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะดีท่านเป็นผู้สูงอายุด้วยนะครับ
ม ครับครับ
ครับ
อันนี้พูดแบบแหมคุณนิพิฏฐ์เราเห็นไปด้วยกันเลยคือท่านเป็นอดีตนายกไม่ว่าอย่างไรเกิดขึ้นท่านก็เข้าเรือนจำไปตอนนี้ดังนั้นถ้าเราดูแลถ้าไม่ดีเท่ากับคนไทยดูแลกันเองไม่ดีอ่ะคือความเป็นอดีตนายกมันลบไปไม่ได้อ่ะพี่นิพิฏฐ์อันนี้พูดแบบใจเป็นธรรมถูกไหมเราไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นหรอกอ่ะก็คือแค่ใจเป็นธรรมอ่ะ
ใช่
เข้าใจได้เข้าใจได้
ผมก็แฟนคลับผมก็โกรธผมไปหลายคนนะบอกผมไปเอาโหเสียคุณทักษิณเขายังไม่โหเสียเขาอยากรู้เอาผมเอาเชิญทำสบายเถอะผมเป็นคนอย่างนี้แหละกูจะคบก็ได้ไม่คบก็ได้นะครับแต่ว่ามันแหมมันจะเอากันขนาดไหนอะครับนะครับครับครับ
ใช่ไหม หาว่าพูดช่วย ใช่ใช่ใช่ คือจะ ไม่ควรไม่ควร คือมันไม่ควรอ่ะคือไม่ควรแต่ว่าก็เตือนกันไปเตือนกันมาวิพากษ์วิจารณ์ก็รับฟังกันก็เท่านั้นเองแต่ว่า
ครับ
นี่คือเรื่องราวที่ต้องดำเนินไปมันทำให้ประเทศไทยเราเป็นประเทศไทยนะพี่นิพิฏฐ์เนาะคือเราเป็นคนไทยเราเป็นแบบนี้เราก็ต้องดูแลกันแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ยุติธรรมไม่ได้แปลว่าจะเอื้อซะจนไม่ติดอะไรเลยมันก็ไม่ถูกเห็นไหม
ครับ ใช่
เอาโอ้ตายตายดีครับกลับมาที่ส้มส้มก็กำลังจะดูเหมือนส้ม drop ไหมพี่นิพิฏฐ์ส้มตกไหมส้มตกไหม
คือในระบบเขตเนี่ยผมว่า ตกนะครับ
อืม
ในระบบเขตตกที่เขาทำโพลสำรวจอยู่ผมก็เจอคนที่เขาทำโพลเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมคือกรุงเทพก็นั่งคุยกัน
ใช่ใช่ อืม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 ฮะ
นะครับคือระบบพรรคของเขาเนี่ย ยังติดชาร์จอยู่นั่นแหละ
ครับ
อันนี้ต้องยอมรับนะครับแต่ว่าในสนามจริงระบบเขตเนี่ย
ครับ
ผมว่ายากนะผมว่ายังยากอยู่นะแล้วก็
ฮะ
drop ลงด้วยนะ drop ลงด้วยนะครับครับ
ครับ คือล่าสุดเนี่ยผมก็เห็น ranking ในดูสิโพลล่าสุดนี่เองนะคือพรรคประชาชนยังมาที่หนึ่งแต่เหลือคะแนนเนี่ย 23%เนี่ยมันตกลงไปมากนะอันดับ2ไม่ตัดสินใจเนี่ย21คืออยู่ในกล่องไม่ตัดสินใจอันดับ3ภูมิใจไทยเนี่ยขึ้นมาเป็น14และอันดับ4เป็นเพื่อไทยคือ11ก็เพื่อไทยตกไปอยู่อันดับ4นี่ก็ถือว่าแรงมากนะและอันดับต่อไปที่น่าสนใจคือพลังประชารัฐอันดับ10พี่ไม่เลวเลยอืม แต่ส้มก็ drop นะใช่ไหม
ครับ
แต่ที่หายไปคือพรรคอะไรพี่พรรคฟ้าของพี่เองเอาไงดีคือทีแรกพี่นิพิฏฐ์บอกว่าเดี๋ยวนะยังไม่ได้ทำการบ้านเลยคุณอภิสิทธิ์จะกลับพรรคฟ้าพรรคประชาธิปัตย์ไหมอะไรไหมเอ๊ะคุยดีไหมพอเอาคุยเถอะเดี๋ยวคุยกับพี่นิพิฏฐ์พี่นิพิฏฐ์ก็จะตอบได้ตอบไม่ได้เดี๋ยวก็จะตอบดังนั้นต้องถามถึงพรรคฟ้าโดยตรงพี่นิพิฏฐ์ครับ
ครับ อ่าฮะก็ พรรคฟ้าโดยตรงในขณะนี้นะครับถ้ารัฐบาลก็จะยุบสภาใน4 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับเอาเถอะเราอาจจะไปชอบคนนั้นคนนี้นะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าในสถานการณ์ขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
โอ้
ดีที่สุดนะครับ
อืม
ดร.เอเขาก็ไปพรรคอื่นแล้วนะครับมาดามเดียนะก็อยู่ในพรรคเล็กน้อยก็ผมก็มองเขาอยู่เหมือนกันนะเขาเป็นคนน่าสนใจกันนะครับแต่ว่าการจะรู้ถึงแก่นของพรรคจริงๆการถึงอุปสรรคของการเมืองจริงๆเวลาเบียดกันจริงๆเนี่ยผมว่ากระดูกเขาก็อาจจะยังอ่อนกว่าคุณอภิสิทธิ์นะครับ
อ่า ครับ อืม ใช่ครับ
ส่วนตัวครับผมเลยคิดว่า ดีที่สุดนะครับดีที่สุดในขณะนี้
ครับ
เพียงแต่ว่า ผมก็กังวลไม่ได้กังวลน้อยนะกังวลเยอะด้วยว่าผู้ที่บริหารพรรคอยู่ในขณะนี้น่าจะยังไม่คืนพรรคให้คุณอภิสิทธิ์
นั่นนี่แหละเป็นคำถามที่ตั้งใจจะถามพี่นิพิฏฐ์เพราะว่าไส้ในทั้งหมดเนี่ยถึงแม้จะเปลี่ยนกติกาไม่เปลี่ยนกติกาคนที่ออกไปแล้วเอาว่าต้องกลับมาอยู่ในพรรค2 ปีถึงจะอะไรก็ตามกติกาประชาธิปัตย์กติกาเยอะแต่ประเด็นคือสุดท้ายพรรคตอนนี้มันขึ้นอยู่กับทีมปัจจุบันถูกไหมฮะดังนั้นจะเอาคุณกับพิสิทธิ์กลับได้หรือแม้แต่คุณนิพิฏฐ์ก็คิดจะกลับถูกไหมคือทุกคนคิดจะกลับแต่มันกลับได้ไหมคุณนิพิฏฐ์ครับ
กลับไปเป็นสมาชิกได้นะครับแต่ว่ากลับไปเป็น
อ๋อ
คุณอภิสิทธิ์จะกลับไปเป็นหัวหน้าพรรคได้หรือเปล่าอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยอย่างผมเนี่ยสมมติว่าผมไปสมัครเป็นสมาชิกพรรค
อือ ได้
ประชาธิปัตย์วันนี้
ฮะ
นะครับถ้าพรุ่งนี้ก็ แข่งหัวหน้าพรรคกันผมก็สมัครได้นะ
อ๋อ
ผมเคยเป็นกรรมการบริหารผมเคยเป็นรัฐมนตรีนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปแข่งอย่างนั้น
ครับ ฮะฮะ
ยกตัวอย่างว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็ออกมาแล้วก็จริง
ครับ
นะครับก็ไปสมัครวันนี้พรุ่งนี้ก็เข้าแข่งได้เพียงแต่ว่า
ครับ อืม
voter นะครับจำนวนคะแนนเวลาโหวตกันชั่งน้ำหนักกันจริงๆแล้วนะมันอยู่ที่กรรมการบริหารมันอยู่ที่สสนะครับถ้าสสก็ไม่เลือกคุณอภิสิทธิ์นะครับมันก็ยากที่ท่านจะเข้ามาผมเลยเปรียบเทียบว่า
อ่า ครับ
วันนี้ประชาชนเนี่ยนะครับไอ้ไฮโลวงนี้ก็เปิดถ้วยให้แทงแล้ว
เปิดถ้วยแทงเปิดถ้วยแทงเป็นคุณอภิสิทธิ์
ถ้าคุณแทงไม่ถูกอีกมันก็กลับบ้านแล้วก็ไม่ต้องมาเล่นแล้วการเมืองเนี่ยนะครับครับ
เข้าใจเดี๋ยวนะฮะการโหวตคือกรรมการบริหารพรรคกับสสซึ่งแน่นอนอยู่ในทีมปัจจุบันนี้ขึ้นอยู่กับว่าทีมปัจจุบันเนี่ยจะรับคุณอภิสิทธิ์กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคไหมและมันมี part สมาชิกพรรคด้วยมันมีการเปลี่ยนสัดส่วนการโหวตตรงนี้ไหมฮะหรือมันยังคงเดิมมันยังไงพี่
มีครับมัน
เออเออ
มีสาขามีสมาชิกอีก 20% นะครับครับครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
แต่ก็ยังไม่มีผลพอที่คุณอภิสิทธิ์จะกลับมาได้แน่ๆใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับถ้าสสก็ไม่โอเค
เออ
ไม่มีทางกลับอะครับไม่มีทางกลับอะ
ซึ่งเขาต้องโอเคถึงจะได้กลับทีนี้เขาจะโอเคไหมล่ะพี่นิพิฏฐ์
นะครับครับ ใช่
หรือยังไม่รู้
คืออย่างนี้ครับอันนี้ผมพูดความจริงไม่อยากจะพูดแต่พูดเป็นเลยก็ได้ไม่มีปัญหาเลยคือถ้าสสในขณะนี้
อืม นี่
ก็เตรียมจะย้ายพรรคในครั้งหน้าแล้ว
โอ้ย <laughs> โอ้ยแต่ขอโทษนะไม่ได้หัวเราะ
ถ้าเขาเตรียมจะย้ายพรรคแล้วเขาน่าจะไม่โหวตให้นะ
โอ้เอ้าโอ้โอ้โหนี่โอ้แต่พี่ตีลังกาหลายตลบเขาจะย้ายพรรคเขาก็จะไม่โหวตให้ก็ไม่ต้องย้ายก็ได้ไหมฮะฟื้นฟูยังไงดีพี่
เอา คือ ผมก็คุยกับสสในพรรคหลายคนนะบอกว่า
อือหือ
สถานการณ์เนี้ยเอาคุณอภิสิทธิ์ดีที่สุดแต่ว่าบางคนก็บอกโอ้ถ้าคุณอภิสิทธิ์มาคุณอภิสิทธิ์ก็ชูนโยบายการเมืองสุจริตไม่ซื้อเสียงไม่ขายเสียง
ครับ เอ้า
ไม่ใช้เงินพวกเราก็ตกกันหมดสิ
ฮะ โอ้ตาย เข้าใจละมันเขย่งในวัฒนธรรมองค์กรมันเปลี่ยนไปมันก็เลยจะเขย่งกันถูกไหมพี่
ใช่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 
โอ้ยตายแล้ว มันแล้วมันจะยังไงได้ล่ะเนี่ยเอาอย่างนี้ได้ไหมฮะคืออันนี้ว่าถามแบบเชิงข้อเท็จจริง คือเหมือนกับว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์กลับมาเนี่ยมันมีกระแสซึ่งจะช่วยกับกระแสที่ช่วยสสปาร์ตี้ลิสต์ได้ในขณะที่สสเขตคืองี้มันมีโมเดลแบบพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาได้ทั้งกระแสและเขาได้ทั้งเขตด้วย คือผมไม่ลงไส้ในนะว่าอาจจะซื้อเสียงบ้านใหญ่เลยไม่เป็นไรคือถ้ามันปนกันแบบนั้นมันเป็นไปได้ไหมหรือมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ในพรรคประชาธิปัตย์พี่นิพิฏฐ์ครับ
จริงๆประชาธิปัตย์เราไม่ทำอย่างนี้เลย
ใช่ในอดีต
ผมเป็นรอง หัวหน้าพรรคอยู่นะครับตอนอยู่เราไม่ทำอย่างนี้เลย
ฮะ โอ้ยตาย
นะครับและสาปแช่งสมาชิกสาปแช่งผู้สมัครด้วยซ้ำนะครับถ้าใครไปซื้อเสียง
พี่จะซื้อเสียงเออใช่
นะครับเราไม่เอาอย่างนั้นเลยนะครับแต่ว่า
อืม
<coughs> วันนี้ ตอนเราไม่เป็นนักการเมืองมาหลายปีก็บอกว่าการเมืองมันเปลี่ยน
ครับ
มันต้องซื้อถ้าไม่ซื้อไม่ชนะผมบอกอย่างนั้นก็ เราก็ เอาประชาธิปัตย์เดิมกลับมาไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้ามันมี3พรรคนะครับมีเพื่อไทยภูมิใจไทยพรรคประชาชนถ้าคุณคิดว่า3พรรคนี้มันดูแลลูกหลานของคุณได้เนี่ยคุณก็เอา3พรรคนี้ไม่ต้องฟื้นประชาธิปัตย์ก็ได้ เราก็ไม่ต้องไปเหนื่อย <coughs> นะครับ
ฮ่า ฮ่าโอ้พี่ตรงไปตรงมาที่สุดแล้วดังนั้นถ้าพี่นิพิฏฐ์บอกว่าสสกำลังจะย้ายพรรค ก็ย้ายไปซะเลยแล้วเหลืออยู่แค่ไหนค่อยมาฟื้นฟู
เขาไม่ย้ายสิครับเขาจะย้ายตอน้ยุบสภาสิครับ
โอ อ๋อก็เลยกลับตอนนี้ไม่ได้ก็เลยยักแย่ยักยันโอ้
ใช่ ใช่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 
โอ้ตายตายตายแล้วถ้าเกิดยุบสภาแล้วย้ายซึ่งก็จะย้ายทันถูกไหมฮะตามรัฐธรรมนูญ
ทันครับทัน
เออ แล้วถ้าคุณอภิสิทธิ์กลับมาตอนนั้นก็ไม่ทันอีกเพราะมันต้องทำงานเยอะในการที่จะฟื้นฟูพรรคถูกไหมพี่นิพิฏฐ์
ก็เนี่ยครับพอคุณอภิสิทธิ์เข้าไปเนี่ยมันต้องคุยกันแบบ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีกันเลยนะครับ บอกว่าข้างหน้านี่น้องตัดสินใจยังไง
อืม อืมอืม
นะครับถ้าน้องตัดสินใจว่าน้องไปแล้วโอเค เราก็ชุดใหม่ก็จะเตรียมคนใหม่นะ
ครับ
ไม่งั้นถ้าน้องไปตอน45วันตอนยุบสภาเนี่ยพรรคมันก็ส่งคนไม่ได้มันก็จะเป็นพรรคร้าง
เออ
มันจะเป็นพรรคร้างเลยไม่รู้จะส่งใครแล้วก็ไปช่วงนั้นโอ้ยหาคนไม่ทันใช่ไหมครับสมัครสมาชิกไปเกือบไม่ทันแล้วนับภาษาอะไรจะไปหาเสียงช่วงยุบสภาอันนี้ครับถ้าเขาทำอย่างนั้นเนี่ยเขาฆ่าพรรคทั้งอย่างเลือดเย็นเลยนะ
ครับ เออ จริงพี่โอ้จริง
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าคุณเฉลิมชัยออกไปแล้วคือตอนนี้ออกแล้วหมายถึงว่าหัวหน้าพรรคลาออกแล้วขั้นตอนเป็นไงต่อหรือพรรคตอนนี้ยังไม่ต้องมีหัวหน้ามันขั้นตอนเป็นไงฮะ
อ๋อก็มีคุณประมวลเป็นผู้รักษาการอยู่นะครับ
ฮะฮะ
แล้วก็จะประชุมวันที่18นะถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
วันที่18เนี่ยเขาจะประชุมกำหนดวัน เลือกตั้ง นะครับซึ่งก็บอกว่าประมาณปลายตุลาหรือกลางตุลาก็จะเลือกตั้งซึ่งผมคิดว่าอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยเอาต้นตุลาเลือกเถอะ
อืม เอารีบๆเลยอื
<coughs> ใช่ถ้ายิ่งยาวไปเนี่ยคนที่มาใหม่ก็ทำไม่ทันนะครับเว้นแต่ว่าคนก็อยู่ข้างในแล้วก็อาจจะไปเลือก
ม อืม
อะไรพฤศจิกาธันวาก็แล้วแต่เขาอะนะครับว่าคน
ห้าห้า
นั่นก็เลยแต่ว่าถ้าต้องการฟื้นพรรคจริงๆนะครับ
ครับ
มันต้องเลือกให้เร็วครับไม่งั้นคนทำงานไม่ทันนะครับ
จริงทีนี้เอาละถ้าเรามองไปในแง่ดีที่สุดที่เป็นไปได้ก่อนว่าพรรคประชาธิปัตย์กลับมาได้เอามองในแง่ดีว่าคุณอภิสิทธิ์กลับมาได้คือในความเป็นจริงอย่างที่พี่นิพิฏฐ์เล่าไปทั้งหมดว่าไม่ได้ง่ายเลยเงื่อนไขเยอะ ปัญหาเยอะอุปสรรคเยอะถ้ากลับมาได้แล้วพรรคประชาธิปัตย์กลับมาพอสมควรเนี่ยนะฮะฟื้นฟูได้อย่างที่เราคาดการณ์ไปในทางดี เขาจะไปแข่งกับใครเขาจะแชร์เสียงใครพี่เอางี้ก่อน
เอาอย่างนี้ <coughs> พรรครวมไทยสร้างชาติที่ถือกำเนิดก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา
เออ
คนประชาธิปัตย์ 90% นะ
จริง
พรรคพลังประชารัฐ นะครับคนประชาธิปัตย์ก็แตกไปเลือกพรรคพลังประชารัฐเราก็ตั้งพรรคใหม่ๆ
ครับ
คนประชาธิปัตย์ก็เยอะ
ใช่
แล้วตอนหลังเนี่ยนะครับพรรคภูมิใจไทยก็หว่านเสน่ห์ให้คนพรรคประชาธิปัตย์ก็ เอียงไปทางภูมิใจไทยก็เยอะเหมือนกันเพราะสองพรรคหลักนะครับที่จะกลับมาสู่อ้อมกอด
เข้าใจ เอาแหมกำลังเข้มข้นกำลังเข้าได้เข้าเข็มดูซิ คืองี้คุณผู้ฟังคือวาสนพงศ์ก็ไม่ได้เชียร์ว่าประชาธิปัตย์จะกลับมาแล้วมันจะดีไม่ดีคุณอภิสิทธิ์ก็น่าเสียดายสำหรับท่านถ้าจะกลับเข้าสู่วงการการเมืองแต่เข้าจริงแล้วเนี่ยในการสู้กันในพรรคการเมืองปัจจุบันไม่ได้ง่ายนะพอคุณนิพิฏฐ์พูดว่า ทุกคนหมายถึงว่าพรรคหลังๆมาเนี่ยไม่ว่าจะพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติคุณย้อนกลับไปน่ะ แทบจะทั้งการเมืองน่ะ เป็น ex ประชาธิปัตย์กันทั้งนั้นน่ะ โอ้โหตั้งแต่ ชี้ไปที่ใครก็ใช่หมดอ่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กลับมาจะรวมกันหรอกเขาไปแล้วก็ไปรับเอาใหม่เอากลับมาก่อนว่านาทีนี้มันจะกลับมาแค่ไหนแล้วมันจะต้องไปแข่งกับใครคุณนิพิฏฐ์ต่อครับเชิญฮะต่อฮะ
ครับผมคิดว่าแข่งกับคนที่เคยรักประชาธิปัตย์นะครับคือไม่ใช่แข่งอะคนที่เคยรักประชาธิปัตย์ที่เคยไปเลือกพรรคพลังประชารัฐเดิมตามบิ๊กตู่ไป
เออ ครับ
นะครับตามคุณพีรพันธ์ไปซึ่งคุณพีรพันธ์ก็เหลือหัวเดียวกับทีมเรียบแล้วเนี่ยก็ต้อง
อืม โถ
คนเหล่านี้ต้องกลับมาประชาธิปัตย์แล้วก็คนส่วนหนึ่งที่เคยหลงไหลได้ปลื้มไปกับ
ครับ
ภูมิใจไทยนะครับเมื่อประชาธิปัตย์ตัวจริงกลับมาเนี่ยเขาก็น่าจะกลับมาหาเราบ้างมากน้อยผมไม่รู้นะครับแต่ว่า
อืม อืม
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
อือหือ
นะครับ
อืม
ภูมิใจไทย
ครับ
ผมว่าน่าจะกลับ มาที่ประชาธิปัตย์ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกัน
เข้าใจ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยตัวคุณอภิสิทธิ์เนี่ยถ้ากลับมาแล้วฟื้นฟูได้ในทางดีสุดอาจจะแชร์กระแสได้หมายความว่ากระแสกรุงเทพอาจจะกลับมาได้บ้างเชียวละอาจจะกรุงเทพอาจจะแบ่งกันว่างั้นสสนะครับภาคใต้ก็แล้วแต่ว่าจะดึงทีมเก่าๆกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยการเมืองมันจะ รูปแบบเปลี่ยนไปคือมันจะกลายเป็นการเมืองหลายขั้วไม่ใช่แค่สองขั้วเหมือนแดงกับฟ้าในอดีตหมายถึงว่าเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ในอดีตมีสองขั้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันมีหลายขั้วเกิดขึ้นน้ำเงินก็โตขึ้นส้มก็แข็งแรง
ใช่
แล้วถ้าประชาธิปัตย์กลับมาก็แชร์มันกลายเป็นหลายขั้วใช่ไหมพี่นิพิฏฐ์มองกันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับทีนี้ผมเนี่ยหวังจะดึงคนรุ่นใหม่มานะก็คือพยายามขายความคิดว่าคนรุ่นเก่าอย่างพวกผมเนี่ยอยู่อีกวงหนึ่งเลยอย่าเข้าไปในวงเลือกตั้งเขา
เออ ครับ โอ
เป็นที่ปรึกษานั่งวงนอกแล้วบอกว่าประชาธิปัตย์ในอดีตแก่นมันอยู่ตรงไหน
้ ครับ
แล้วคุณจะปรับยังไงคนรุ่นใหม่แล้วเอาคนรุ่นใหม่ที่เป็นคน ไม่กลัวตายอ่ะไม่กลัวสอบตกอ่ะ
ลุยลุยแรงเยอะอ่า
นะครับ 28ปลายปลาย30ต้นต้นหน้าตาดีหน่อยสวยหน่อยหล่อหน่อย
ครับ อ่า ครับ
พูดดีหน่อยและสำคัญคือต้องมีทัศนะเป็นบวกกับประเทศ
อ่าเข้าใจโอ้อันนี้สำคัญอืม
อย่ามีทัศนะเป็นลบเป็นโซ่ข้อกลางเอาคนรุ่นเก่ามาแล้วก็เอาคนรุ่นใหม่มาจับมือกันเดินไปข้างหน้านะครับอันนี้ไม่ต้องรื้อระบบใหม่ทั้งหมดทิ้งทั้งหมดแล้วไปสร้างระบบใหม่ผมว่าอย่างเงี้ยอันนี้เป็นจุดที่ผมคิดเอาเองนะว่าถ้าจะฟื้นประชาธิปัตย์ต้องฟื้นอย่างเงี้ยเอาคนรุ่นใหม่รุ่นก้าวหน้าแล้วไม่ก้าวร้าว
อืม อืม โอ้อันนี้สำคัญมากพี่นิพิฏฐ์เพราะว่าคือโลกปัจจุบันเราเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่วิถีที่มันจะมารื้อระบบแล้วมาสร้างใหม่ พี่ดูสิทุกชาติตอนนี้มันปัญหาหนักมากแล้วกลายเป็นว่าประเทศไทยปัญหาน้อยสุดอ่ะกลายเป็นอย่างนั้นคือดูเหมือนการเมืองปัญหามากเศรษฐกิจปัญหามากแต่เทียบกับที่อื่นเนี่ยมันเหมือนกับเราในอดีตอ่ะเหมือนกับประเทศไทยในอดีตม็อบเต็มเมืองอย่างเงี้ยตอนนี้กลายเป็นว่าทั้งโลกเป็นเราไม่เป็นโอ้เราเลยแล้วไม่ต้องวนกลับไปเอาล่ะพี่ครับอย่างนั้นปิดท้าย
ใช่ ครับ ใช่
ต้องถามถึงรัฐบาลนำทัพด้วยพรรคสีน้ำเงินภูมิใจไทยพี่ประเมินยังไงฮะยุบสภาเร็วหรือลากต่อหรือเร็วมาก
ผมว่าต้องเขาก็ต้องเอาตามกำหนดนะครับคือ4 เดือน
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าแถมให้เขานิดหน่อยได้เขาก็อยากคงแถมนะครับ
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าผมว่าพรรคส้มเขาคงไม่ให้แถมมั้ง
เข้าใจ
นะครับเพราะว่า4
ฮะ
เดือน4 เดือนต้องเป็นไปตามกติกาเพราะถ้าไม่เป็นไปตามกติกาเนี่ยเขาก็เปิดอภิปรายได้
อืม
เปิดอภิปรายแล้วก็คว่ำรัฐบาลได้นะครับและรัฐบาลที่ถูกคว่ำและนำเข้าสู่การเลือกตั้งนี่มันไม่เป็นมงคลกับรัฐบาลครับ
โอ้ ไม่เคยเห็นนายกที่ถูกคว่ำกลางสภาถูกไหมพี่นิพิฏฐ์ประเทศไทยไม่มี
<laughs> ใช่เขาจะยุบซะก่อน
คือ ใช่คือเขาก็จะคุยกันแล้วว่าเอ้ยฉันไม่โหวตให้เธอนะอ่านปุ๊บก็ยุบสภาดีกว่าอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่ดูคุณบรรหารอะไรพวกนี้ใช่ไหมเขาก็ยุบก่อนครับครับ
เออ ใช่นั่นแหละนั่นแหละเออผิดสัญญาบ้างอะไรบ้างในขณะที่ นายกหนูอนุทินถ้าจะไปโดนคว่ำกลางสภาไม่เป็นมงคลดังนั้นอ้าวเดี๋ยวตามต่อเซียนการเมืองว่างี้ก็ต้องว่าตามการเปิดถ้วยแทงนะพี่นิพิฏฐ์นะ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ลืมนี่นะบอกก่อนกระขาทานจะไปพัทลุงอยู่ขอบพระคุณอย่างสูง
โอเค
<laughs> ขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม
ครับครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ